นี่ผมจะเล่นแบบที่ยากที่สุดนะครับ ไปกัน อืม เป็นไงอ่ะรอมือรอมือ นะ เอาไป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  เอาเว้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้ไงวะ นั่นเลยปานี่ ที่เพื่อนเรา อย่าให้มีครั้งที่สอง ไม่มีครั้งที่สองนะ อย่าให้มีครั้งที่สองนะ อืม ใช่ใช่ใช่กว่าจะผ่าน เราขอปิดเสียงได้ไหมอ่ะ เราขอปิดเสียงได้ไหม เราขอปิดเสียงครับ ความ พอไอ้ตัวไม่ไม่ใช่ไหมมันเพลงลิขสิทธิ์ แป๊บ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 นึงอืมอืมโอเค จุบโดซอย หนึ่ง เอ้าเอ้า เอาแมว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  พลาดหน่อย อืมเห็นไหมจะปิดเสียงแบบนี้ ไม่ดู ทำไมต้องทำไมต้องแบบนี้ด้วย เซอร์ไพรส์สุดท้ายของคุณ ทำไมมันนานจังเหรอ เอาไหม หนึ่งแล้วก็ เออ เอ้ายังไม่ทันกันนะ เดี๋ยวแล้วก็ แล้วก็ หนึ่ง อ่า เป็นไง กว่าจะผ่าน เพื่อนหายไปไหนแล้วเนี่ย เดี๋ยวขอดูเพื่อนหน่อย เพื่อนเพื่อนกำลังเล่นอยู่ชื่อเทปัน เฮ้ย เซฟยังไงอะ เมื่อกี้นี่ปะ โอเค โอ้รู้เลยอันนี้ยากชัวร์เลย มา